เป็นเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาต่อในรูปน,นะคะใช่ครับ้องดับสั่งมาจากช้อปปี้นะครับอันนี้ต้องรอเกือบเดือนเลยนะคะอะไรก็รูปอ,อะไรลูปไม้ครับม้้า เมลต่อเป็นเปล่าเดี๋ยวช่่ยพี่ดับต่อนะอันนี้คนวดเหมือนใช่มีคนด้วยครับมีดากด้วยดาบด้วยน้องดัดบต่อเองนะได้เปล่าขอแม่ไม่ช่วยแล้วตอนนี้น้องดับต่อขั้นตอนแรกเสร็จแล้วนะคะเป็นไงลูกยากไหมยากค่ะยากเนอะ ค่อยๆต่อไปนี่มาแล้วน้องดัดกำลังต่อคนนะครับนน้องดัดต่อเสร็จไปส่วนหนึ่งแล้วนะมีสี่ส่วนเดี๋ยวเราจะมาประกอบรวมกันนะครับครับ มาช่วยการโตเดียด๋วยวยแม่ช่วยน้องดัดต่อคนนะเดี๋ยวแม่ต่อฐานให้โอเคปะเอ้จอยากประฐานนัน่ต่อคนเออก็แด้ดตอนนี้เสร็จสี่สว่วนแล้วนะคะน้องดัดกำลังเอาประกอบเข้าด้วยกันนะลูกทำได้บ่าได้ไมแด้วค่คะมีคี่ครบยังครบแล้วครบแล้วนี่ อันนี้หุ่ยนยนต์ที่แม่ต่อนะครับขยับแขนขยับขาได้ด้วยนี่นีไว้ดีดของดีดคนก็ได้อาไหนลองดีดของให้เพื่อนๆดูหน่อยสิเอาดีดคนทำไมเขามีของให้ดีดไม่ใช่เหรอโอ้นะโหว,วางระเบิดแล้วก็ดีด โอ้กลองทำไมครับพร้อมแล้วนะคะชอบ,ชอบไหมลูกเพียงชอบค่ะชอบค่ะมีมือหนูต่อเองเก่งมากแม่ก็ว่าได้ปไปไปๆๆๆปมีอะไรบ้างครับเลโก้ชุดนี้มีไม้ทอป หมคะมีหุ่นให้กิ่ตัวลูกมีสี่ตัวครับสี่ตัวหรอหุ่นที่เป็นคนใช่ไหมสี่ตัวแล้วก็มีหุ่นยนต์หนึ่งตัวแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงน่าร <1 S 2> ักน่ารักหนึ่งตัวนะครับหร้อยเจ็ดสิบ <100 S 2> บาทใช่ไหมลูกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเนาะแพงไหมก็ไม่แพงนะครับ เราก็ต่อกเสร็จแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อยา่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะคะแล้วพบก,กันใหม่กินหนะ้าขอบคุณครับบ๊ายบายบ๊ายบาย